สวัสดีค่ะ น้องปันปันและครอบครัวนะคะ
ปาลินสตอรี่
วันนี้จะพาเด็กๆมาคาเฟ่ใกล้บ้านจ้า
นี้นี่ โอเคครับ
ได้มาเยอะ
กระเพาะมันเล็กบอกแล้วมันไม่กิน แต่เขามันเล็กแต่มันได้ นี่แม่มันมาแล้วเรียกกลับมา เอาฝามาเดี๋ยวป้าถือให้นะ เขาจะหาหญ้าให้ แกะ นี่ให้แพะ แต่เขาดึงไม่ได้
น้องปันปันกับพี่กันกันนะ ตัวน้องเขาเล็กมากเลย นี่ไซส์ขนาดเราก็ต้องตัวนี้แหละ นี่แกะตัวแคระ แกะไซส์แคระนี่ ตัวเล็กมากน่ารักมากเลย <laughs> โอ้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  ให้หาง อื้อหือ มันมีขาหนู หนูจะขี่ม้าหนูไม่กลัวเหรอลูก
เคยขี่มาแล้ว
นี่ ไป ครั้งแรกนะคะเนี่ยที่น้องปันปันเขาจะได้ขี่แบบคนเดียวที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ด้วย โอ้โหม้าคึกมากเลย คึกขนองน้ำมากเลยอ่ะ อ๋อเขาคุยเหรอเขาคุยกับเพื่อนเขานะ ไหนไหน อ๋อ โอ้เขาคุยกัน
ไปแล้วจ้าลูกสาวฉัน ปันปันเนี่ยจะเป็นเด็กที่เรียกว่ากล้าจะทำอะไรได้หมดทุกๆอย่างเลยนะคะ ตอนแรกน้องบอกขอตีตูดม้ากับเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวม้ามันจะดีดใส่เราน้องก็ไม่ทำเลยค่ะ
ปานเป็นไงมั่งชอบไหมลูก กลัวไหมกลัวไหม ไม่กลัวนะ โอ้ยยกแล้ว
อยู่ตรงนี้ นิดเดียวพอพอ โอเค แต่ว่าเราแค่บิดตรงนี้อย่างเดียว ไหนสมมติ เราเราขับมาแรงๆเราจะเบรกเบรกยังไง โอเคเดี๋ยวเราลองขับไปข้างหน้า โอเคค่อยๆนะค่อยๆบิดบิดแล้วปล่อยก็ได้ ปล่อยปล่อยปล่อย
ดูกันกัน ไหวไหมลูก
เอายังไงเอ่ย สตาร์ท
สตาร์ทใช่ไหมครับ ครับ
พี่ปันเร็ว พี่ปันหันหน้ามา
การหันหน้าหาแบบนี้ก่อน
ปานนั่งหลังตรงๆเลยเร็ว เออ
ไปแล้วนะ
ไอ้ยา ไปเลยป้าไม่ต้องมองกล้องแล้ว
ดำแรงกว่า
ไปเลย ไม่ไป ไม่ไปอีก
ว้าวสุดยอด
<laughs>
เอาใหม่ไหม ช่วยด้วย
เอาเร็ว
คุณพ่อสนุกแต่คุณแม่ร้อนมาก วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ลมก็แรง แดดก็แรงตามมาด้วย
น้ำมันร้อน
ดูหน้าผู้ประสบภัย เติมน้ำ
ให้น้องกินน้ำหน่อยลูกน้องจะ
ฮีสโตก
น้องพยายามมากหาจุดเป็นเลย
อีกรอบนึง ให้น้องกินน้ำอีกรอบนึง